สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ไมค์ Yriety นะคะ วันนี้เราจะมาดู Official Trailer ของซีรีส์เรื่องใหม่ของทางค่าย จี เอ็ม เอ็ม นั่นเอง ชื่อเรื่องว่า Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่ แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจ แต่ได้ยินมาว่าทำมาจากนวนิยายเนอะเดี๋ยวต้องขอดูนิดนึงว่าแบบมันเกี่ยวอะไรกับไก่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพระจันทร์ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ แสดงโดยน้องมิก แล้วก็น้องเอิร์ธอุ้ยฉันพูดสลับโพปะเนี่ย ต้องเอิร์ธกับมิกถูกไหมอ่ะแต่ไม่เป็นไรอ่ะดูแล้วนะ
ผมหายเมาแล้ว แล้วผมก็ยังไม่อยากกลับด้วย
อืมอืมอืมยังไงคะมิก
ยากใช่ไหม
เที่ยงคืน
ก็อย่าทำให้มันยุ่งยากดิ
เฮ้ย
เรื่องคืนนี้ ก็ขอให้มันจบคืนนี้นะ
ขนลุก
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยกึ่งกระปูขนาดคนลุกไปเลย มันชื่อร้านใช่ไหมดราม่าหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่
ข้าวมันไก่มาส่งครับ ลูกบ้านดาบสุพจน์นี่ เขาเป็นคนหูหนวกเหรอไอ้หาใช่ป่ะ ข้าวมันไก่มาส่งครับโอ๊ยเชี่ย
โอ้ย
มันเพิ่งหูหนวกสองสามปีนี่เอง หน้าตามกูตีนกูตีนเนี่ย
อุ้ย
กูไม่กูไม่รู้เรื่องกูแปลไม่ออกมึงกับกู ถูด้วยกัน
งั้นถ้าเกิดผมสมัครเป็นพนักงานร้านคุณนะ
ทำงานกับผมอ่ะกฎของผมก็คือคนรู้จักกันเขาจะไม่ทำในสิ่งที่คนแปลกหน้าเขาทำกัน
คนรู้จักกัน
ก็เช่น เรื่องเมื่อคืนก่อน
แอบแซบเหรอ
รู้ว่าถ้าเราตื้อคนที่เราชอบไปเรื่อยๆอ่ะ
เขาเขาตังหนูมาไงลูก
ผมอยากมีบ้าน
ผมฟินมีรถ
แบบที่มีคนรอเราอยู่ กลับไปแล้วหายเหนื่อย อยู่ด้วยแล้วสบายใจ
กู ไม่ได้รู้สึกรักมึงแล้วเว้ยเหตุผลต้องตีอะไรของมึง คุณอย่ามาเสียเวลากับผมเลย
แกเขาครอสคู่กันแบบ มีนัยยะ
บ้านของใครหรอ
โอ้ตาเธอ
ผมก็เป็นเพื่อนคนเดียวของมันอ่ะ
กูก็ไม่ได้ห้ามให้มึงเป็นเพื่อนกับมันนะ
เฮ้ยแต่คู่นี้น่าสนใจคู่ที่แบบมีคนหนึ่งเป็นพิการทางหูอ่ะ
เล้งจะหาเงินจากไหนเราต้องให้เวลาเล้งเก็บเงินหน่อยปะ
แต่ท้องมันไม่รอไงเล้ง
มึงได้กับมันใช่ปะ ทิ้งกู แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะคุณ มึงไม่ต้องเสือกหรอวะเฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ
แกเขาครอสคู่กันอ่ะ
ลุงอย่าเอาความฝันของลุงมายัดเยียดให้ผมได้ปะ ผมถามลุงจริงๆอะความฝันของลุงคือการขายข้าวมันไก่เนี่ยนะ
เขาเอาเพลงจีนมาทำ เนี่ยเพลงนี้พี่เคยได้ยิน
งั้นผมพอจะเป็นคนที่ใช่สำหรับลุงได้ปะ
ฟังแม่ก่อน
เนี่ยเขาครอสคู่กัน
มันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านนั่นแหละ ในขณะที่เราเห็นคนที่กำลังมีความสุข
โอ้ยเนี่ยคู่นี้น่าสนใจที่เขาหูหนวกอ่ะ
จริงๆแล้ว ข้างในก็อาจจะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้เหมือนกัน
เขาเคยบอกว่าความรักก็เหมือนกับบ้านเนี่ย จะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ก็ต้องลองเสี่ยงดูก่อน แต่ถ้าเกิดเจอที่ใช่แล้วอ่ะ คงจะอยู่บ้านที่ใช่ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
อืม โอเค ทาง Disney Hotstar นั่นเอง โอเคสำหรับตัวอย่างซีรีส์พระจันทร์มันไก่ ก็คือชื่อร้านนั่นเอง แกมันมีความแบบ ความสัมพันธ์ที่ พัวพันพันพัวกันมากๆเลย แต่น่าสนใจเส้นเรื่องน่าสนใจมาก ปกติถ้าสังเกตซีรีส์ทั่วไป เวลา skin นะคะผิวของนักแสดงอ่ะมันจะนวลละมุนละมุนแบบ feel เกาหลีเกาหลีของตัวอย่างซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นมีความฟิล์มมันจะมีความดิบมันจะเห็นแบบ ความมันความ tan ความ skin แบบเนื้อจริงๆอ่ะ มันดูอีก mood หนึ่งก็ถ่ายทอดออกมาแบบดูแบบ ก็พ่อหนุ่มร้านข้าวมันไก่อ่ะจะมาให้หน้าใสมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็จะต้องมีความแบบ ความมันอ่ะเออของ คนทำงานอะไรอย่างงี้น่าสนใจแต่ความสัมพันธ์อ่ะมันจะมีความแบบแซบนะมันเป็นความสัมพันธ์ของสองคู่อ่ะ cross ตัวละครกัน คือที่พี่หมายจับได้นะคือ เจ้าเอิร์ธ มี something กับข้าวตัง เจ้ามิกมี something กับเจ้าเฟิร์ส ซึ่ง ทั้งสองคู่เนี้ยเขาก็มีซีรีส์ของเขามีคู่จิ้นของเขาแต่นี่เขาเอามา cross แบบ อย่างเงี้ย โหดนะ แบบสลับอะสลับคู่อะมันก็เล่นกับใจเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องยอมรับในแง่ของ จี เอ็ม เอ็ม เนอะคือเขาปั้นเด็กให้เป็นนักแสดงอะเออก็ต้องแบบมาดูความเข้มข้นของซีรีส์เรื่องนี้น่าติดตามนะแล้วก็จะ on air ทาง ไม่ไม่ on air ทางทีวีหรอ เพราะไม่เห็นขึ้นทีวีแต่ว่า GMMTV เป็นคนผลิตอันนี้พี่หมายไม่รู้อย่าด่าพี่หมายนะ <laughs> แต่ว่าพี่หมายเห็นว่า on air ที่เป็นโลโก้ก็คือ Disney Plus Hotstar ไม่ไม่มั่นใจว่าก่อนหน้านี้เจ้าเอิร์ธกับเจ้ามิกก็ on air ที่ Disney Plus Hotstar อย่างเดียวเนอะไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้าใครรู้ว่าบอกหน่อยเพราะว่าแบบพี่หมายก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ react ของซีรีส์ของ จี เอ็ม เอ็ม เหมือนกันเออถ้าใครมีข้อมูลช่วยบอกหน่อยนะอยากรู้อยากรู้แล้วก็เอา จาก trailer อะเราเห็นว่ามีความสัมพันธ์สี่คู่หลักๆ ก็คือในร้านข้าวมันไก่ ความสัมพันธ์ของข้าวตังกับเฟิร์สที่แบบไม่รู้จะบรรจบกันยังไง คู่ที่สามน่ารักมากเป็นคู่น้องน้อย ที่มีคนหนึ่งมีภาวะ ความพิการทางการได้ยิน ซึ่ง น่าสนใจเคมีดี ซึ่งพี่มายยังไม่รู้จักน้องๆเขานะ ใครมีข้อมูลนะบอกมาหน่อย คือแบบเคมีดีมาก แล้วอีกอย่างคือมันมีความแบบพิเศษตรงที่ว่าคนเราอะถ้าไม่มีคนหนึ่งอาจใช้คำว่าขออนุญาตใช้คำว่าพิการทางการได้ยินอะ ความรักมันไม่มีเส้นหรอกมันข้ามได้เว้ยแต่ว่าอยากจะรู้ว่า ทางซีรีส์เรื่องนี้จะสื่อสารออกมาแนวไหน แล้วก็คู่สุดท้ายก็จะเป็น พ่อแม่วัยใสที่มีการทำปล่อยท้องอะไรกันเกิดขึ้น ก็จะต้องมารอลุ้นว่า ตัวละครเนี้ยจะสอดแทรกแล้วก็สอนอผู้ชมได้ยังไง กลิ่นอายความเป็นจีนมาเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นร้านข้าวมันไก่อะเนาะ หิวเลย เอาไม่เกี่ยว นั่นแหละก็รอติดตามเรื่องนี้นะคะ รอติดตามเลย ก็ถ้าใครอยากจะให้ทาง Yriety React ยังบอกมาด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ไมค์ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Yriety และก็เป็นกำลังใจให้กับซีรีส์เรื่องนี้ด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ